สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดง Channel นะครับ ก็วันนี้มีกิจกรรมมาใหม่อีกแล้วนะเพื่อนๆ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เพื่อนๆหลายคนน่าจะรอคอยอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ไหนเอ่ยนี่นะครับเพื่อนๆกลับมาอีกครั้งนะครับ กับชุดพี่ตูนนะครับเพื่อนๆ และก็คาตานะใหม่นะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ได้เพชรคืนด้วยนะครับเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ นี่เพลงผมขอปิดไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ก็มันจะเป็นวงล้อได้เพชรคืนนะครับ เพื่อนๆหลายคนก็น่าจะทราบรายละเอียดการเล่นอยู่แล้วนะครับ 1 ครั้ง 19 เพชรนะครับ 10 ครั้ง 179 เพชรนะครับ ก็จะประหยัดไป โอ้ เท่าไหร่เนี่ย 10 กว่าเพชรนะครับเพื่อนๆ แล้วก็พิเศษ 1 ครั้ง 49 เพชรนะครับ ก็จะเพิ่มเรทอัตราการได้นะครับ ก็สิ่งที่ผมอยากได้ก็คือ คาตานะนะครับ แล้วก็เพชรคืนนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราจะลองเล่นนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ชุดพี่ตูนเรามีอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราลุยที่ 10 ครั้งแรกก่อนเลยดีกว่านะครับ 10 ครั้งยังไม่ได้นะครับ โอ้ยังไม่ออกเลยนะครับ 1 ครั้งนะเพื่อนๆ 10 ครั้งนะครับ โอ้โห มันบั๊กหรือเปล่าครับเพื่อนๆ ว่าน่าจะบั๊กแล้วมั้งเนี่ย เพชรอะไรก็ยังไม่ได้เลยนะเพื่อนๆ ออกเหมือนกันทุกรอบเลยนะครับ 40 ครั้งนะครับเพื่อนๆ ไม่ออกเลยนะครับ เดี๋ยวไปดู ของรางวัลก่อนดีกว่า มีกระเป๋านะครับ ก็มีการ์ดนะครับ นี่ไม่ออกนะ ออกแต่ skin ปืนนะครับเพื่อนๆ ได้ถาวรมานะครับ เดี๋ยวเราเปิดไปก่อนเลยนะครับ โอ้ skin ปืนได้อะไรมาเอ่ย อ๋อ เพิ่มอัตรานี้ก็ดีกว่าอันนี้นะครับ มันบั๊กหรือเปล่าครับ ผมว่ามันจะบั๊กหรือเปล่า มันออกเหมือนกันหมดทุกรอบเลยนะเพื่อนๆ 1,000 เพชรไม่ได้อะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองอีกครั้งสองครั้งนะ ได้เพชรคืน1ครั้งนะครับ โอ้ ผมว่าไม่ออกนะครับเพื่อนๆ ไม่ออกนะครับ มาเล่นให้หมดเลยดีกว่านะครับ มันเหมือนจะบั๊กนะครับเพื่อนๆ ผมว่า ไม่ออกเลยนะเพื่อนๆกิจกรรมวันนี้ผมว่า ไม่ไหวนะอย่างนี้นะผมว่า คาตานะอะไรก็ไม่ออกเลยนะครับ แปลกมากๆนะครับเกือบ 2,000 เพชรเลยนะครับเพื่อนๆที่เสียไปนะครับเป็นเงินหลายร้อยเลยนะครับ เพื่อนท่านไหนจะเล่นก็ ลองคิดดูดีๆนะครับ สำหรับผมมันไม่ออกเลยนะ กิจกรรมวันนี้ เจ๊งเลยนะครับเพื่อนๆไม่ออกเลยนะครับ ผมว่า ไม่รู้ว่าบั๊กหรือเปล่าเนี่ยขนาดกดเข้าไปอันนี้ยังเป็นอันนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยมันสลับกันเลยเห็นไหมเพื่อนๆรูปภาพนะครับมันไม่ออกเลยนะครับเพื่อนท่านไหนหมดกันเท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ วันนี้ไม่ออกเลยทั้งชุดทั้งอะไรได้สกินปืนถาวรมาแค่1กระบอกนะครับเพื่อนๆเกือบ 2,000 เพชรเลยนะครับ ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ